สิบสองวันนี้โอ้โหดูสิ ถอยแทงซ้ายนะเก้าสิบองศานะนี่เราจะถอย เข้าตรงแรมทรายละเอียดได้เลยเนี่ยตรงหน้ากล้องเนี่ยอ่ะ เฮ้ยพอดีเว้ยเฮ้ย เออพอดีว่ะโคตรฟุกเลย เออดำได้เลยนะครับนี่ แม่ฟุก สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมนายเอยี่สิบสองล้อพาเพลินนะ มาเอาทรายนะครับท่ากสิรินะทรายละเอียด ลงมาใส่ในบ่อนี่เลยตอนนี้ นี่คือผมอยู่ด้านบนใช่ไหมลึกลงไปเลยข้างล่าง อ่านะครับ ของตัวคาเนินนะ ไม่ต้องเด้งนะครับ เห็นไหม ค่อยๆปล่อยคลัตช์ Scania ออกได้เลยนะ ลุงนกกำลังขึ้นไปบนกองทรายนั่นแล้ว ป่านก <laughs> โอ้โหดูหางมันห้อยเลย ชันเหมือนกันนะครับข้างล่างนั้นไม่ใช่ว่าไม่ชันนะเออ รายละเอียดไปส่งให้ลูกค้า ที่แม่ทานะฮะวันนี้ ไป สองหกศูนย์เดิมๆ เฮ้ยความจริงผมว่ามัน ลงตัวว่ะคันเนี่ยคือคือณเวลาเนี่ยถ้าว่าใส่ตามน้ำหนักนะ ไอเมกาสองหกศูนย์เนี่ย มันตัวจี๊ดเหมือนกันนะมันประหยัดน้ำมันด้วยนะครับแล้วก็มันแรงพอตัวมันเลยนะครับ แรงพอตัวมันนะฮะผมว่าใช้ดีเลยแล้วน้ำหนักมันเบานะครับ เรื่องของเรื่องคือน้ำหนักแม่งเบา ถ้ากูเดินมาทำไมตรงนี้วะเนี่ย เออคือน้ำหนักมันเบานะใช้ใช้แจ๋วเลยสำหรับผมนะความคิดผมนะ ไป เวลาออกท่าทรายแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อืม นี่คือท่าทรายที่หนึ่งนะฮะ ออกมาแล้วออกมาแล้ว เดินทางต่อยาวๆนะ เนี่ยมาถึงแถวๆเนี่ยผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอากาศไม่ดีว่ะปิดแอร์ก่อนปิดแอร์ก่อนปิดแอร์ก่อนปิดกระจกแม่งเลยนะฮะอากาศไม่โคตรดีจริงอ่ะโอ้ย ไม่สดชื่นว่ะ อืมเยี่ยมโอ้เยี่ยม เนี่ยอากาศมันดีจริงอ่ะคือชอบ ผมชอบมากเลยแถวๆเนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะแบบ ตรงนู้นมีหน้าผาด้วยหน้าผาตั้งชันเลย มันซูมไม่ได้ว่ะกล้องเสียดายนิดหน่อยหน้าผาโคตรชัน อากาศแม่งดีอากาศดีดี <laughs> สุดไหมอากาศจริงอะดีดีอะ ร่มรื่นเลยวะ <laughs> ทำไมมันดูโดดเดี่ยวเดียวดายจังเลยวะวันเนี้ย เออ รถไม่ค่อยเยอะนะฮะ <coughs> ถนนสายนี้ก็ ถ้าจะเปรียบก็เหมือนไอ้น่ะ มันเป็นทางลัดไงไอ้นะถนนอะไรวะ รูทหกสิบหกอ่ะที่ในหนังที่ในการ์ตูนเรื่องคาร์สนั่นน่ะที่มันลัดผ่านภูเขาลัดผ่านอะไรนั่นน่ะ <laughs> จินตนาการกูไปโน่นละชิบหาย <laughs> เออ ดูการ์ตูนมากไปเปล่า เย็นสบาย เข้าโค้งวงในไปเลยเนี่ยเบี่ยงโค้งมันมากเลย มันมีหมู่บ้านด้วยนะในในดอยเนี่ยบนดอยนั้นก็มี เอ่อชาวเขาด้วยนะฮะ ตอนที่แล้วตอนที่โควิด ระลอกแรกระบาดนะโอ้ยเขาปิดหมู่บ้านเลยนะชาวเขาอ่ะคือเขาอยู่ได้สบายนะเขาปลูกอะไรเขากินกันเองนะคือแบบ หมายถึงว่าปลูกผักปลูกอะไรกินนะไม่ใช่กินกันเองหมายถึงคนนะเออปลูกผักปลูกอะไรกินอ่ะเออเขาอยู่ในสบายเลยอ่ะนั่นน่ะ สามารถแบบปิดหมู่บ้านได้เลยอ่ะอืมไปอดตายนะฮะนี่เข้านี่ บ้านสปวต เข้าไปในนี้เลย ชอบสะพานตรงนี้ด้วย เป็นไง ชอบมากเลยอ่ะเนาะ มันดูแล้ว ต้องได้มายูเทิร์นตรงนี้นะฮะ คือถนนทุกทีที่ผมเลี้ยวซ้ายไปมันมันทำไม่เสร็จนะครับ เขาทำถนนยาวเลยมันเลยปิดถนนปิดที่ยูเทิร์นไว้ทีนี้ผมก็เลยต้องเลี้ยวขวาแล้วก็มายูเทิร์นเนี่ย ยูเทิร์นยากนะตอนนี้ไม่ชอบเท่าไหร่นะมันบิดรถนะ รถบิดตัวแบบสุดๆนะฮะ แล้วก็อันตรายด้วยนะครับยูเทิร์นตรงนี้รถมันมาไวนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปยูเทิร์นขวาอีกนะครับ เทิร์นซ้ายเสร็จปุ๊บต้องเทิร์นขวาอีกนะ รออยู่ขวารอเลย ชิดขวารอเลยนะรถที่มาเราเปิดไฟเลี้ยวไว้รถที่มามันก็จะไปทางซ้ายหมดเลย พอเห็นสัญญาณแล้วก็จะไปทางซ้ายนะ รถมันออกมาแล้วหัวมันพาดมาทางขวาพอดีเลยนะ และอีกอย่างเราต้องมายูเทิร์นขวาตรงนี้ด้วยนะครับ เมื่อกี้มันยูเทิร์นซ้ายใช่ป่ะเออ อ๋อ <laughs> สวัสดีครับ โอ้ติดสติ๊กเกอร์ทีมงานอันวัดดวงด้วยนะครับ เนี่ยมาเลี้ยวตรงนี้อีกต่อหนึ่งโอ้โหปราวนะโอ้มีรถพ่วงมาผมจะยังไม่ไปที่จริงมันดูโล่งนะแต่รถพ่วงมานะ คือพยายามจะให้เกียรติกันนะครับ บางทีเขาเบรกลำบากนะครับ เพราะว่าเราตัดข้ามไปเนี่ย เรายูเทิร์นมันช้าเห็นป่ะเออ มันไม่ได้พ้นไวเหมือนรถเก๋งรถเล็กนะครับอืม รถโล่ง มันครึ้มฝนสุดๆแล้วนะเนี่ยอย่าเพิ่งตกแล้วกัน ขอให้ฉันได้ลงของก่อนเถอะขอให้ได้เอาทรายลงก่อน อย่าเพิ่งตกเน้อฝนเน้อขี้เกียจเปียกไม่ใช่อะไรหรอก มันจะตกแล้วนะเนี่ย <laughs> มืดไปทุกทีทุกทีแล้ว ตอนนี้ก็ เที่ยง สิบสองนาทีโอ้โหดูสิ ว่านะ เพราะว่า เอาละถึงแล้วนะจ๊ะ จะเลี้ยวเข้าไปข้างในนี่นะ วันนี้จะถอยยากหน่อยนะเพราะมันมีกองทรายบังไว้นะนั่นไง เห็นไหม มันก็จะถอยยากหน่อย ลั่น บนหัวเราเนี่ยเป็นหลังคานะ ซัดเข้าหลังคาเนี่ยก็ยุ่งเลยเดี๋ยว ถอยมือเดียวอีกแล้ววันนี้ เอ๊ะเขาเก็บรถทาทาหรือยัง อ๋อกำลังเก็บ เอาแม่ลงก่อนนะครับเหมือนเดิมนะครับ ถอย จอดตรงนี้ก่อนนะฮะ วันนี้จะถอยลงยากหน่อยนะว่า ด้านซ้ายมันมีกองทรายติดไว้นะฮะ เดี๋ยวเราถอยจอดตรงนี้ก่อน นี่เห็นไหม มีกองทรายกองใหญ่ตรงนี้นะครับเราต้องถอยพับเข้าตรงกลางนี้นะครับนี่ โอ้โหจะเอากล้องตั้งไว้ตรงหัวเบาะนี่นะจะได้เห็นกระจกด้านซ้ายกันเดี๋ยวนะ แม่มันลงก่อนนะครับ มีกล้องกระเด็นกระดอนเลยนะฮะ แหมกระแทกเบรกแรงไปหน่อย อ่ะถอยแทงซ้ายนะเก้าสิบองศานะนี่เราจะถอย เข้าตรงแรมซ้ายละเอียดได้เลยเนี่ยตรงหน้ากล้องเนี่ยอ่ะ แทงซ้ายเก้าสิบ แล้วก็มี ซ้ายบังด้วยถอยได้ไหมวะกู ยากนะวันนี้ถอยยากนะอย่างน้อยก็ต้องสองรอบแน่ๆนะ ต้องได้โยกนะครับ เดี๋ยวไปก่อน ตั้งลำก่อนนะฮะ นี่แหละผมถึงเอาแม่ลงก่อนนะครับมันควบคุมพวงมาลัยง่ายนะครับ การ control มันง่ายนะ ไม่รู้จะ work ไหมนะ จะตรงไหมเนี่ย ไม่เห็นแล้วครับเนี่ยตอนนี้ผมดูกระจกบน ไอ้ตัวเล็กข้างบนอย่างเดียวนะครับ ตรงไหมวะ อ่ะจอดดูก่อน มันตรงตำแหน่งไหมเนี่ยเอากล้องไปดูดิ นั่นไง โน้นนะ เห็นป่ะ ลองลงไปดู มันติดขวาเกินไปหรือเปล่า ลองไปดูก่อน ติดขวาเกินไปหรือเปล่าวะ เฮ้ยพอดีเว้ยเฮ้ย เออพอดีว่ะโคตรฟุกเลย เออดำได้เลยนะครับนี่ แม่ฟุกจริงๆ <laughs> โคตรฟุก เดี๋ยวถอยไปอีกหน่อยก็ดำได้เลยนะ อะไรจะฟุกขนาดนั้น เออเว้ย วันนี้ฟลุกว่ะ ถอยไปอีกหน่อยนึงก็ดำได้แล้วนะฮะ อ่ะลืมปลดเบรกมือ เอาละ เราจะดำละฟลุกจริงๆ โอ้ จบภารกิจนะวันนี้ ดำสายเรียบร้อยนะ เดี๋ยวไปเก็บตังค์ก่อน อ่าจบภารกิจในวันนี้แล้วนะครับออกมาแล้วนะฮะ เอาทรายท่าอากาศดิบมาส่งนะครับทรายท่าใหม่ ก็ไม่เชื่อว่าเป็นท่าใหม่นะแต่วันนี้ผมไปซื้อที่นั่นนะฮะไม่เคยได้ไปนานเลยนะครับ นี่ก็ลงของเสร็จแล้วจะตีรถกลับไปเอาหินอีกเที่ยวนะครับเข้ามาที่นี่แหละ แต่คลิปนี้ก็คงจะต้องหยุดไว้ก่อนแล้วนะครับเดี๋ยว ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ